สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ได้ยินเสียงพี่น้องโหนี่ผมก็เริ่มตกใจแล้วว่าไม่รู้โหต้อนรับหรือโหไล่กันแน่ แต่ถึงท่านจะโหอย่างไรผมก็หน้าด้านพอแล้วครับเพราะเราแดงด้วยกันถือว่าท่านโหต้อนรับก็แล้วกัน มาที่นี่ท่านไม่ต้องบอกว่าทำไมข้าวถึงได้ไม่ดีครับเห็นแต่เพี้ยกระโดดทั้งนั้นเลยแต่พอไปอยู่ในทำเนียบเหี้ยมันกระโดดครับ จริงๆ จริงๆแล้วคำนี้เขาห้ามพูด ถ้ามีพระราชกฤษฎีกาแล้วเขาหาว่าไม่สุภาพ ไอ้ผมนี่ก็เป็นคาดิเดต ที่พรรคเพื่อไทยเขาจะสนับสนุนลงเลือกตั้งด้วยนะครับดูไว้ใช่นะครับก่อนไม่เป็นผู้แทนเป็นอย่างนี้เกิดเป็นผู้แทนแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าได้เข้าไปในสภาพี่น้องเชื่อแต่ว่าหน้าตาอย่างนี้เอาหมาออกจากปากพรรคพวกพรรคพวกประชาธิปัตย์ได้บ้างเลยครับ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสาม ที่ผ่าน ยี่สิบสามที่นะที่ท่านทักษิณชินวัตรเขาแถลงนโยบายที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมานั้นผมใจหายแวบเลยครับ คือท่านแถลงเร็วเกินไป ท่านบอกว่าถ้าทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนระยำมันต้องลอกแน่ๆเลยครับ สุดท้ายประกาศนโยบายมาไม่ทันเท่าไหร่พี่น้องครับเตรียมตัวจะลอกกันอีกแล้ว ขนาดไทยรักไทยทำมาตั้งนานมันยังลอกเลยครับแต่พวกเลวระยำเนี่ยมันลอกยังไงมันก็ทำไม่ถูกครับตกอยู่วันอย่างค่ำแหละครับ คือว่าเวลาคนที่มันขโมยของคนอื่นนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรพี่น้องดูดิเวลาขโมยมันจะทำอะไรรุบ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 จะทำไม่ดีเท่ากับคนที่คิดแล้วก็เขาทำ พี่น้องเห็นไหมครับ เอส เอ็ม แอล ของไทยรักไทยเดิมเดี๋ยวนี้มันลอกเขามาแล้วเปลี่ยนเป็นโครงการ ชุมชนพอเพียง ทำไปทำมามันทำไม่ถูกครับพี่น้องครับโกงกินอย่าง หนำหนึบเลย แล้วโกงกันอย่างเงี้ยแล้วประชาชนได้อะไรครับในหมู่บ้านไม่ได้อะไรครับด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ในกรุงเทพมหานครชุมชนแต่ละชุมชน มันเอาเสาไฟฟ้ามาให้ทั้งๆที่มีไฟฟ้าอยู่แล้วครับพี่น้องที่เคารพ แต่ถ้าของพรรคไทยรักไทยเมื่อก่อนนี้ เขาจะให้เงินไปเลย ว่าชุมชนชุมชนแห่งนี้ ในชุมชนเขาเรียกร้องกันเองเขาปรึกษาหารือกันเอาเอง ว่าในชุมชนแห่งนี้พี่น้องต้องการอะไรทำแล้วมันให้เกิดประโยชน์กับชุมชนเอาเงินไปเลยแล้วพัฒนาทำกันเองนั่นคือพรรคไทยรักไทยแต่พอมาพรรคประชาธิปัตย์แม่มันเลวระยำจริงๆครับ กินกันอย่างคุณดับ แล้วในแต่ละพื้นที่ในกรุงเทพมหานครพี่น้องดูสิครับ ไอ้ตู้ไอ้ตู้น้ำหยอดเหรียญอะไรของบ้ามันนั่น ซื้อมาอันหนึ่งสามสี่แสนทั้งทั้งที่ซื้อจริงๆห้าหมื่นบาทพี่น้องครับแล้วเงินที่เหลือมันหายไปไหนภาษีประชาชนทั้งนั้นครับ นี่ผมก็ดีใจนะ ที่ท่านทักษิณชินวัตรอยู่เมืองไกลไม่ได้อยู่ต่างประเทศ ท่านยังคิด คิดได้พวกเรามาทำและนำมาปฏิบัติ ท่านบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยในอนาคตที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าได้คะแนนมาแล้วเป็นจัดตั้งรัฐบาลได้พี่น้องครับ ภายในสี่ปีนะพี่น้องคนไทยหายจนกันทั้งประเทศ แล้วถ้าคนคนนี้คิดคนคนนี้ทำพวกเราทำกันผมว่าแกทำได้นะครับ พรรคไทยรักไทยอยู่มาสี่ปีกับอีกหนึ่งปีกว่าๆแล้วโดนยึดอำนาจ ท่านบอกไว้แล้วทำไมมีการยึดอำนาจภายในปีห้าสองคนไทยจะหายจนทุกคนครับ แต่เผอิญมันเสือกยึดอำนาจไปเสียก่อนพวกไอ้อิจฉานะครับ คนไทยแทนที่จะหายจนกลับจนลงจนลงในทุกวันนี้ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกว่าจะเดินสู่การเลือกตั้งผมดีใจครับ ถึงอย่างไรแล้วทหารมันคงไม่หไม่กล้าปฏิวัติในวันสองวันนี้แน่นี่ผมเดาเอานะครับ เผลอๆผมลงเวทีพรุ่งนี้มะรืนนี้มันยึดปฏิวัติก็ได้เพราะยิ่งโพลทำว่าทำอยู่อย่างนี้ว่าพรรคเพื่อไทยชนะแน่นอน คือเราต้องเข้าใจนะครับ ว่าบ้านเมืองชิบหายวุ่นวายในเวลานี้ก็เพราะกลุ่มพันธมิตรร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์จับมือกับอำมาตย์ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายในเวลานี้ครับพี่น้องที่เคารพ ก็ในขณะที่พรรคไทยรักไทย ที่ท่านทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วบริหารประเทศโดยดีต่างประเทศเยินยอยกย่องว่าเอ๊ะคนคนนี้ทำไมบริหารดีอย่างนี้ เข้ามาบริหารประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หลังจากนายชวนหลีกภัยเอาประเทศไทยไปจำนำไว้กับ ไอ เอ็ม เอฟ พี่น้องที่เคารพดูสิครับสองปีครึ่งท่านทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีปลดหนี้เรียบร้อยหมดครับพี่น้องครับ แล้วถ้าให้ผมเปรียบเทียบกัน ระหว่างนายชวนหลีกภัย ซึ่ง กู้หนี้ยืมสินเป็นหนี้เป็นสินกับท่านทักษิณชินวัตรปลดหนี้ปลดสินใครมันดีกว่ากันครับมันต้องทักษิณชินวัตรสิครับดีกว่า มาวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมบอกว่านายคนนี้มันได้เชื้อมาจากอำมาตย์ได้เชื้อมาจากพันธมิตรและไปผสมรวมกันในกระบอกไม้ไผ่ฝากไว้ที่ค่ายทหารไปเกิดจากค่ายทหารมาเลยครับพี่น้องครับเป็นนายกรัฐมนตรี มาวันนี้เอาอีกแล้วกู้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 มากันอย่างเดียวสุดท้ายเวลามันลงจากนายกใครจะมาปลดหนี้ปลดสินให้มันอีกเนี่ยครับ หาไม่เจอครับ เพราะฉะนั้นท่านทักษิณต้องคิดเพื่อไทยต้องทำมาปลดหนี้ให้พวกไอ้บ้านี้มันอีกแล้ว นี่บอกกันชัดเจนครับ ชาวไร่ชาวนาที่อยู่ที่นี่เตรียมดีใจกันเถอะครับท่านบอกไว้แล้ว ว่าถ้ามาเป็น พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอันดับแรกที่จะต้องทำในไม่ช้า จำนำราคาข้าวข้าวธรรมดาพี่น้องครับเกวียนละหมื่นห้าทันที ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิพี่น้องครับสองหมื่นในเร็ววันทันทีเหมือนกัน นี่ครับต้องการอย่างนั้น แล้วก็ทำได้จริงเข้ามาปุ๊บทำปั๊บทำให้พี่น้องชาวนาได้ลืมตาอ้าปากได้ เดี๋ยวนี้เป็นไงครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามาสองปีแล้วจากหมื่นแปดหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเหลือเจ็ดพันห้ายังไม่ค่อยถึงเลยครับพี่น้องครับ เวลละเจ็ดพันกว่าบาทนะก็ไม่เป็นไรครับแต่โดนไอ้เพลี้ยกระโดดพวกนี้กินจากยี่สิบไร่ได้สี่เกวียนแค่นั้นเองเลยครับพี่น้องครับ แล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่มีอะไรที่จะแก้ไขมันจะแก้ไขได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อถ้ามาแก้ไขเรื่องนี้ เดี๋ยวพรรคร่วมรัฐบาล ก็ไม่ยกมือให้มันห่วงแต่การเมืองห่วงแต่ตัวห่วงแต่เรื่องของตัวเองไม่ได้ห่วงเรื่องของประชาชน ผมถึงบอกว่าพี่น้องที่เคารพ หากมีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เราต้องเลือกเอาพรรค ที่เป็นตัวแทนของประชาชนโดยแท้จริงแล้วเลือกรัฐบาลที่เป็นของประชาชนโดยแท้จริงเข้าไปบริหารประเทศครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ทำไมผมถึงบอกว่าต้องเลือกพรรคเพื่อไทยล่ะครับ เพราะในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยผมมองหาไม่เห็นพรรคไหนเลย ที่จะต่อสู้เคียงคู่กับพี่น้องประชาชนเหมือนอย่างทุกวันนี้เท่ากับพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมมาชื่นชมและเชียร์พรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ว่าผมนายวรวุฒิวิชัยดิษฐ์ครั้งหนึ่ง กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยส่งแข่งกับนายสุเทพเทือกสุบรรณที่สุราษฎร์ธานีและมาเชียร์พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ครับ ไอ้ผมนี่คนเสื้อแดงแต่วันนี้ขอโทษครับไม่ได้ใส่เสื้อแดง เพราะไปประชุมกับเขามา ไปงานศพกับเขามากะว่าจะไปงานศพนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่มันยังไม่ทันตายครับ ไอ้ผมไปไหนพี่น้องครับถึงไม่ใส่แดงก็แดงอยู่วันยังค่ำเลย ตรงไหนยังไงก็แดงเพราะเราหัวใจแดงเป็นคนเสื้อแดงมีจิตมีใจ ต้องการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยและความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นถึงไม่ใส่แดงก็แดงอยู่วันยังค่ำ ก็เลยมาชื่นชมเชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเห็นว่าพรรคนี้ต้องเดินคู่กับประชาชนต่อสู้กับเผด็จการต้องเป็นพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นถ้ามีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ก็ต้องฝากผีฝากไข้กับพรรคเพื่อไทยนี่ครับเพราะไม่เห็นพรรคไหนดีกว่าพรรคเพื่อไทยแล้วในเวลานี้ครับสำหรับพวกเรา เราก็เป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งนะ และอีกหลายหลายกลุ่มที่เขากำลังเชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่ก็มี แต่บางทีเห็นว่าเราใส่เสื้อแดงเขาก็ไม่กล้าเข้ามานู่นบางทีก็อยู่ใครโคนต้นไม้แอบฟังอยู่ก็มีครับ วันนี้ผมจะต้องมาบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ หนึ่ง ในฐานะคนเสื้อแดง ต้องมาบอกกับพี่น้องประชาชน ในการที่ฝ่ายตรงข้ามใส่ร้ายป้ายสีหาว่าเราเป็นผู้ก่อการร้าย หาว่าเราเป็นคนเผาบ้านเผาเมือง เพราะฉะนั้นเราต้องมาบอกกับพี่น้องครับ เมื่อการสลายการชุมนุมวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานั้น พี่น้องเข้าใจไหมครับ ไอ้ผมคนหนึ่งที่ไม่โดนจับจับจับกุมคุมขังก็อยู่ข้างนอกบางวันก็ใส่เสื้อแดงบางวันก็ไม่ได้แดงแต่เดินออกนอกบ้านเขารู้ว่านายคนนี้เป็นคนเสื้อแดง ออกนอกบ้านแรกๆพี่น้องครับเพราะมันใส่ร้ายป้ายสีปิดหูปิดตาปิดสื่อของเราแม้แต่หนังสือความจริงวันนี้มันยังปิดเลยครับพี่น้องที่เคารพ หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ความจริงวันนี้ ที่ผมเป็นบรรณาธิการอยู่ในเวลานั้นนะครับแต่วันนี้ลาออกแล้วครับ ที่ไม่ได้ที่ลาออกไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะไปลงลงสมัครผู้แทนแข่งกับนายสุเทพเทือกสุบรรณที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยต้องออกครับ เพราะตามกฎหมายเขาห้ามไว้ ผมบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกมึงปิดสื่อความจริงวันนี้ไม่เป็นไรกูจะเปิดหนังสือจริงความจริงเมื่อวานนี้ให้มึงดูครับ แล้วก็เปิดได้แล้วครับพี่น้องที่เคารพ วันนี้มหาประชาชนสุดสัปดาห์เปิดขายกันทั่วประเทศพอได้เป็นสื่อกับถึงพี่น้องประชาชนบ้าง จึงต้องมาบอกกับพี่น้องว่าในฐานะของคนเสื้อแดงเราจะต้องเอาความจริงมาตีแผ่ครับ แรกๆอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้คนที่อยู่ข้างๆบ้านมันนึกว่าเราผู้ก่อการร้ายจริงเพราะว่าสื่อมันใส่ร้ายป้ายสีอยู่ทุกวี่ทุกวันไอ้เผาบ้านเผาเมืองคนเสื้อแดงวางแผนฆ่ากันเองผมเดินออกนอกบ้านพี่น้องหลายคนนะครับที่รักรักใคร่ๆกันไม่กล้ามองผมนะครับไม่กล้าทักนะครับ แต่พอความจริงปรากฏพี่น้องเชื่อไหมครับวันนี้วุฒิลูกน้องมานี่สิเฮ้ยเป็นยังไงมั่งวะ เดี๋ยวนี้มึงสบายดีนะแรกๆเป็นอย่างนั้นพอนานเข้านานเข้าความจริงเริ่มปรากฏเราไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้ายเราไม่ใช่เป็นคนเผาบ้านเผาเมืองความจริงเริ่มปรากฏว่าทหารยิงทหารฆ่าเราก็เริ่มเขาก็เริ่มรู้เดี๋ยวนี้กอดคอแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้ชุมนุมกันที่ไหนวะเสื้อแดงกูขอไปด้วยนะวะ เพราะพวกเราต่อสู้กับความเป็นจริงนะครับ และถามว่าการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย ที่เราไปเรียกร้องกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยถามว่าเวลาได้ประชาธิปไตยแล้วคนเสื้อแดงมันได้อย่างเดียวเหรอ ที่มาต่อสู้นี่คนเสื้อแดงเสียสละมากมายมากมายมหาศาล การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยของพี่น้องชาวเสื้อแดง เราสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเราสู้เพื่อความเสมอภาค เราสู้เพื่อยกศักดิ์ศรีของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ของประเทศนี้ นี่คือการต่อสู้ของคนทุกคนการต่อสู้ของคนเพื่อช่วยเหลือให้กับคนทุกคนไม่ใช่กับคนใดคนหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพ นี่ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดง เป็นการทำบุญมหาศาลครั้งยิ่งใหญ่ เพราะเราต่อสู้เพื่อสร้างกฎเกณฑ์กติกาไว้ให้กับลูกหลานในวันข้างหน้า หลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหารวันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้า พี่น้องก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนี่ว่าเพราะเหตุอันใด ธรรมดาท่านทักษิณชินวัตรพี่น้องดูดิครับไหนๆก็ยกย่องปอปานกันแล้วเพราะท่านเป็นคนดีจริงๆ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลของประชาชนโดยแท้จริง กลุ่มพันธมิตรเอาความเท็จ มาอภิปรายมาปราศัยโจมตีท่าน มีตายสักคนไหมครับในรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่จะสลายการชุมนุม ไม่มีครับเพราะนั่นมันเป็นรัฐบาลของประชาชนโดยแท้จริงเขาไม่ฆ่าประชาชนเขายุบสภาให้มีการเลือกตั้งครับพี่น้องครับ แต่มาวันนี้เป็นยังไงครับ เราเห็นว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มันมาจากค่ายทหาร หมกเม็ด ปล้นชิงวิ่งราวเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นว่านายคนนี้ไม่ไม่สง่างามก็ไปเรียกร้องให้ยุบสภายุบสภาเสือกให้กากระสุนกูมาเลย นี่ไงครับ คือรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลของประชาชนโดยแท้จริง เวลาเราไปเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องให้ยุบสภาเขาต้องการฆ่าประชาชนเพื่อให้เขาอยู่ในอำนาจนานๆเท่านั้นนี่คือรัฐบาลทรราชครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ เราจำเป็นแล้วที่จะต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เลือกให้เข้าไปมากๆเถอะครับ เวลานี้โพลแต่งสำนักหลายๆสำนัก เขารู้อยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะ กลุ่มอำมาตย์ต่างๆพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะล้มการเลือกตั้งแต่คนไทยมันรู้คนเสื้อแดงรู้ทันจึงล้มไม่ได้ ทีนี้เรื่องโกงการเลือกตั้งก็ต้องระวังนะครับ ขอร้องให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ใส่เสื้อสีแดง เป็นหูเป็นตากันให้ดีช่วยสอดส่องดูแลจับให้มั่นคันให้ตายถ้ามันโกงการเลือกตั้งพี่น้องอย่าเอาไว้เลยครับพี่น้องครับ ก็ต้องเรียกร้องคนเสื้อแดงนี่แหละครับให้ช่วยกันถ้าพี่น้องไม่ช่วยเราก็แพ้พ่ายอีกเราเรียกร้องประชาธิปไตยเราต้องการความความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าพรรคที่เราสนับสนุนชนะการเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาได้ครับพี่น้องครับ หลายหลายคน บอกว่าเอ๊ะคนเสื้อแดงทำไมแกนนำนปช จะต้องไปเป็นสสกันหมดทิ้งคนเสื้อแดงแล้วเหรอ ทำไมต้องทิ้งคนเสื้อแดงด้วยเป็นห่วงเป็นใยคดีความของตัวเองเหรือถึงต้องเอกสิทธิ์มาคุ้มครองผมบอกไม่ใช่ พี่น้องนปชแดงทั้งแผ่นดินติดคุกมาเก้าเดือน สิบเดือนเขาติดกันมาแล้วแต่ที่ไอ้พวกฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ มันกลัวนักกลัวหนานะพี่น้องที่เคารพเพราะมันรู้ว่าเราเนี่ยรู้จักเอาหมาออกจากปากพวกมันได้มันเลยกลัวครับพี่น้องครับ มันเลยกลัวพวกเรา มันเลยใส่ร้ายป้ายสีว่าคนเสื้อแดงเหล่านี้จะหนีพี่น้องเสื้อแดงผมบอกจะหนีไปได้ยังไงครับ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญมันไม่ได้บอกไว้นี่ว่าห้ามสสมาอยู่กับใส่เสื้อแดงมันไม่ได้บอกไว้เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจัดปาร์ตี้ที่ไหนคนเสื้อแดงนปชมาได้ครับไม่มีอะไรที่มันจะห้าม ไม่มีอะไรห้ามครับ และจะเดินคู่กับพี่น้องตลอดไปไม่มีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ที่ว่าวันนี้ต้องมาบอกกับพี่น้องว่าขอฝากพี่ชายผมด้วยครับ พี่ชัยวัฒน์นี่แหละครับ แกมาลงเขตนี้ให้แกเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเที่ยวหน้ามีทั้งเลือกตั้งทั้งพรรคและทั้งคนทั้งเขตทั้งพรรคเพราะฉะนั้นไม่ต้อง ทำอะไรครับพี่น้องหลับตาก็กาแต่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเพื่อให้เขาเข้าไปทำหน้าที่ในสภา และทำไมการต่อสู้ของคนเสื้อแดงไม่เอามันทีเลยให้มันหมดไปเลยครับมันไม่ได้ครับ การต่อสู้ของเราเราบอกแล้วต่อสู้ไปด้วยสงบสติ เมื่อสงบสติเมื่อมีการเลือกตั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆกฎเกณฑ์กติการัฐธรรมนูญต่างๆต้องเข้าไปแก้ไขในสภาครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องใช้มือของสสเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหา กฎเกณฑ์กติการัฐธรรมนูญต่างๆที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยแก้ไขให้มันเป็นประชาธิปไตยเสียนี่คือหัวใจหลักที่เราจะต้องทำครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้น หากพรรคการเมืองอื่น ที่เขาชนะการเลือกตั้งไปถ้าหากไม่จะเป็นพรรคเพื่อไทย เราก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละครับ พี่น้องประชาชนก็โดนเหยียบหัวเหยียบย่ำการแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะให้มันเป็นประชาธิปไตยมันก็ไม่ได้เป็น ได้กล่าวว่าแถวนี้มันมีพรรคภูมิใจตายจะมาลงนะครับ ไอ้พวกนี้นะคุณพี่น้องแถวนี้ก็ช่วยกา นะครับช่วยกาพรรคเพื่อไทยเพื่อสั่งสอนอย่าให้มันเกิดสักทีเถอะครับ ไม่ว่าเขตหนึ่งหรือเขตสองในจังหวัดชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีหรือที่ไหนพรรคเพื่อไทยล้วนๆครับไม่ต้องไปสนใจพรรคอื่นครับ เดี๋ยวนี้ครับเอากระแสทักษิณเข้าไปแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนพรรคอื่นพี่น้องครับไปบอกกับพี่น้องชาวบ้านทั่วไปแล้วกาเขาเถอะเขานี่แหละจะเอาทักษิณกลับบ้านไม่มีครับ ทักษิณชินวัตรเกิดขึ้นมาจากพรรคไทยรักไทย แล้วก็มาพรรคพลังประชาชนโดนยุบไปมาเป็นพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนไทยรักไทยแค่นั้นเองไม่มีพรรคอื่นครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว เลือกตั้งเที่ยวหน้าฝากพี่น้องด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอเดี๋ยวยังมีต๊อกเตอร์ประแสงคุณสมหวังและอีกหลายคนนักร้องที่ต้องขึ้นมาพบปะกับพี่น้องแต่ต้องเสียใจด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณจตุพรคงมาไม่ได้วันนี้ เหตุเพราะว่าพรุ่งนี้ มีนายธาริศ ทำเรื่องไปเพื่อถอดถอนประกันตัวให้อัยการ ซึ่งอัยการคนนี้พี่น้องครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เคยขึ้นเวทีพันธมิตร เดี๋ยวนี้มาอยู่ในคดีอัยการคดีพิเศษของพวกเราเจอกันตรงนี้พอดีกำลังทำเรื่องส่งไปที่ศาลเพื่อถอดถอนประกันตัวคุณจตุพรและคณะ แปดเก้า คน ก็จำเป็นจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะต้องไปแถลงในการไต่สวนพรุ่งนี้อีก ไม่รู้จะเจอศึกหนักมากมายขนาดไหนเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะครับ สิ่งที่ต่างๆที่พี่น้องหน้าที่ของเราที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือ ช่วยกันตรวจสอบการเลือกตั้งให้มันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม หากว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันที่มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วพรรคอื่นจะแจ้งจะแย่งจัดตั้งรัฐบาลก็ขอร้องพี่น้องครับก็โหวตให้ดีก็แล้วกันเตรียมตัวเตรียมใจอีลีอีลีอีดีอีดีอีดีอียิบ เอากันอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าได้คะแนนมามากมายแล้วถ้ามากเกินครึ่งไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันอลุ่มอเลือเนี่ยสสทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย ถ้ามันยังไม่เกินครึ่งได้แค่สองร้อยสี่สิบสมมติ และจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พี่น้องครับเตรียมตัวเถอะเตรียมตัวเหมือนดูประเทศอีลิเบียอิลิเบียลิเบียตูนิเซียอียิปต์นะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนเสื้อแดงช่วยกันสอดส่องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันประคับประคองให้บ้านนี้เมืองนี้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับถ้ามีการเลือกตั้งจริงๆนะครับผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ถึงแม้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะประกาศบอกว่าจะยุบสภาต้นเดือนนี้ ก็เชื่อครับแกล้งเชื่อไปพลางๆนะครับเพื่อจะเลือกตั้งได้จริงๆแล้วเราไปกากันเมื่อถึงวันเลือกตั้งเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวทั้งเขตทั้งเบอร์ทั้งคนทั้งเบอร์ครับพี่น้องครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีกับพี่น้องให้พี่น้องโชคดีทุกท่านแล้วสุขสวัสดีจงมีแต่พี่น้องครับสวัสดีครับ